เราเรียกว่าค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ถ้าสมมติว่าเราวัดแล้วเราเกิน ยี่สิบห้า แสดงว่านั่นเราสู่ภาวะโรคอ้วนแล้วนะคะ สูตรของเราก็คือเอาน้ำหนัก นะคะ แล้วก็หารด้วยส่วนสูงกำลังสองนะคะ แล้วก็หารด้วยส่วนสูงกำลังสองอีกรอบก็ได้นะคะ จะได้กดทีเดียว สมมุติน้ำหนักเราสมมุติ ห้าสิบ นะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น ห้าสิบ หารหนึ่ง หนึ่งจุดหก ใช่ไหมคะ แล้วก็หาร หนึ่งจุดหก ก็จะได้มาเป็นค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ลองหารดูสิคะ เราเกินไหมคะ เกินไหมค่า บี เอ็ม ไอ เกินไหมคะอ่ะมีมีทั้งคนเกินและไม่เกินนะคะอ่ะก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ให้เราไปดูเพราะว่าการอ้วนเนี่ยมันจะมีสองแบบนะ ก็คืออ้วนลงพุงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงอะค่ะ รอบรอบเอวของเราอะค่ะ ถ้าเกิน ยี่สิบแปดเซนติเมตรอะแล้วก็คือเป็นในส่วนของโรคอ้วนหรือว่าอ้วนลงพุงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือ สามสิบอ่าลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าเราอ้วนลงพุงด้วยหรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะสาเหตุของความอ้วนหรือโรคอ้วนต่างๆนะคะ ก็คือเกิดจากไขมันต่างๆในร่างกายของเราใช่ไหมคะที่มันสะสมหรือว่าที่เรา